สวัสดีครับช่างจรวดครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาหาช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ มา เกี่ยวกับแนวทาง
เป็นแนวทาง
ของรัฐบาลไทยใช่ไหมท่าน
รัฐบาลไทย
ว่าที่ไปที่มาของตัวเลข3งวดมายังไงไปยังไงใช่ไหมท่าน
คือเลขศาลองค์ดำเนี่ย เข้ามาแล้ว3งวดแต่ผมขอโทษ FC ด้วยว่าด้วย อะไรนะ ตัดเลขให้ไม่ครบ อันนี้ขอโทษ FC จริง ตัดเลขให้ FC ไม่ครบ ที่ออกของช่อง วิถีชาวบ้านละทีแล้วไงต้องขอโทษ FC ด้วยแต่มีบางท่านที่ไปตัดถูกประมาณ
ครับผม
10%
อืม
เลของดำจะมาแค่ผมปล่อยทุกรอบจะมาแค่3ชุด
ครับ
เอ้ย1 3ตัว1ชุด
ครับ
แล้วก็จะตัดให้แต่นี้กรณีว่า ผมกลัวเลขเยอะเลยตัดให้ไม่ครบ แต่มีช่องบ่าวศักดิ์ที่มาถ่ายทำอ่ะเดี๋ยวว่าผมบ่าวศักดิ์คักโลดอ่ะ
ครับ
ผมตัดให้ครบแล้วผมวงกลมให้
ครับผม
เดี๋ยวว่าช่างจรวดเอ๊ะทำไม ออกแล้วมาพูดทีหลังคือ ขอโทษจริงๆอันนี้ถูกจริงผมไม่ได้โมเมถ้าไม่เชื่อย้อนคลิปของบ่าวศักดิ์คักโลดดูได้
ครับ
ครับ คือเลขปูงดำตั้งแต่ย้ายศาลมาไว้ตรงนี้ ออก3รอบติด
3รอบติดเลยนะท่านเนาะ
ก่อนย้ายมาเนี่ยผมถูกรางวัลที่3พอเตรียมงานทีนี้พอ
อืม
ย้ายมา30เมษาหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ30พฤษภา30ย้ายมาประมาณ31พฤษภามาตั้งตรงนี้ วันที่ 2วันที่1มิถุนา
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดรถของวิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านมาจอดสตาร์ทไม่ติด
ครับ
ออก
งวดแรกเลยนะท่านเนาะ
52 งวดแรก 352งวดที่2ผมฝันเลขให้มาเลขปู่อยู่ที่ศาลได้ 192งวดที่3ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ผมได้
ครับ
951 915 แต่ด้วยการ
ครับ
ที่ออกไปแล้วผมจับเลขให้คือเลขมาอย่างนั้นจริง
ครับ
ครับต้องขอโทษ FC ด้วยที่บางท่านถูกบางท่านไม่ถูกแต่ว่า เลขของคือมาถ่ายใน3ช่อง ครับเพราะว่าวันที่5จะมีงาน ด้วยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดูนิดหนึ่งว่า
ครับ
เลขออก3งวดออกยังไง
ครับผม
เดี๋ยวเรามาพิมพ์รอกันผมจะบอกเลขอีกทีหนึ่ง
ครับผม
มาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดู นี่ครับเลขงวดเลขศาลปู่ดำที่ย้ายมาครั้งแรกออก52
อืม
ออก52งวดแรกที่วันที่1มิถุนายนออก52 352แล้วพองวดวันที่16มิถุนาออก92แล้วเลขนั้นเหลือแค่1991เองแต่ผมว่าด้วยเลขที่ตรงความฝันผมเลยชอบเลข5ใส่951 915
ครับ อืม อืม นี่คือที่ไปที่มาของงวดล่าสุด
งวดล่าสุดคือเลขออกที่ศาลองค์ปู่ตามความฝันที่ผมฝันจริงๆ ครับเนี่ยตอนแรกถ้าจำได้ย้ายมาออก
ครับ
52แล้วออก92ที่ผมปล่อย192แล้วก็ทีนี้เลขมันเหลือ9119ผมถูกลอตเตอรี่ 2 ใบ
สองใบ
เดี๋ยวเอามาให้ดู
91นะ
91ยังไม่ได้เบิกด้วย
โอ้
เพราะว่าผมปล่อยในช่องบ่าวศักดิ์เดี๋ยวให้ช่องมิถิมถ่ายบริบทนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาลอตเตอรี่ให้ดู
ครับผม
เดี๋ยวผมไปเอาแป๊บหนึ่ง
ครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับอยู่ที่ ลานปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชครับพี่น้องครับ บ้านช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ ครับตัวนี้เป็นฐาน องค์ดำครับพี่น้องครับ จะเริ่มงานวันที่ 5นะครับ ครับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ วันที่5จะเป็นการแห่ องค์ดำนะพี่น้อง
นี่ครับวันนั้น
ตัวนี้ ครับ
วันที่ผมจะทำสีแล้ว วันนั้น ผมก็ไม่คิดว่าจะได้เลข 91วันที่หวยจะออก
อืม
วันที่1 กรกฎาคมผมก็ทำกวาดเพื่อจะเทปูนข้างหลังเพื่อ
ครับ
ตัดต้นไม้แล้วก็ทำปลูกต้นไม้อ้อมเพื่อจะทำฐานเพราะว่าวันที่ 4เนี่ยแก้บนเลขออก52 วันที่4นะ
ครับ ครับ
วันที่4บนนางไว้คืนหนึ่งก็คือบนออก52วันที่5บนนางไว้คืนหนึ่งตอนออก92
ครับ
คือบนไว้แล้วทีนี้พอมาถูกอีกก็เลยได้เลขได้3 วัน 4 5 6เป็นนาง3 คืนแต่วันที่5เป็นการเอาองค์ท่านมาขึ้นบนเนี้ย
อืม
สถานครับ
ครับ
แต่ว่าวันนั้นนะผมซื้อลอตเตอรี่มีผู้หญิงยำลอตเตอรี่ให้
โอ้
91นี่ครับ991อันนี้ยังไม่ได้เบิก นี่ครับ นี่ถูกจริงไม่ได้โกหกแต่เพราะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม91ตรงๆเลยครับพี่น้องครับ
ครับ 991คือเลขสารนะ91 แต่ผมก็ชอบห้ามด้วยผมเลย91551 แต่ผมตัด91ให้อันนี้เป็น
อืม 91 อืม
ต้องขอโทษ FC ด้วยที่ คือด้วยกลัวเลขเยอะ นี่ เนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้ตัดให้เนาะ
ไม่ได้ตัดให้จริงๆมีบางท่าน 10% ที่ไปตัด91ถูก
ครับ
ครับคือเลขศาสนำจะน้อย915ที่ช่องบ่าวศักดิ์ ที่ผมตัดให้ โทษ FC อย่างแรงด้วย นี่ช่องบ่าวศักดิ์อันนี้เป็นเลขพระโลงพ่อตาที่ติดมาคือเลขจะเดียวกันคล้ายกัน
อืม
นี่ครับ
ครับแต่
แต่ว่าผมตัดให้ท่าน นิดหนึ่ง
<laughs> นิดหนึ่งใช่
เนี่ยผมตัดแล้ววงกลมด้วยถ้าใครไม่เชื่อไปเปิดช่องบ่าวศักดิ์ข้างรถดูได้
ครับ
เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ครับ91จริงๆตรงๆคนถูกเยอะ ครับ
ครับผม
นี่ครับแต่ว่าก่อนที่จะถูก91อ่ะ คือทุกครั้งจะมีคนชาวบ้านมาขอและถูกเอง
อืม
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ขอแล้วประสบความสำเร็จถ้าใครอยากมาเที่ยวองค์ดำ วันที่ผมจะถูก91ผมซื้อเสร็จ จะเป็นการตรงนี้ เอาลอตเตอรี่เสียบตรงมือเนี่ยครับดู
โอ้
เสียบให้ท่านถือไว้ นี่ครับถ้าใครอยากถูกเลขลอตเตอรี่ มีคนเสียบถูกหลายคนผมก็ถูกบ่อยก็ตรงนี้แหละ
อื
พอซื้อเสร็จ
ม
เสียบตรงมือท่านให้ท่านกำเลขไว้
โอ้โห
แล้วก็ทำท่าอย่างนี้ทำก็ให้ท่านอวยพรให้คืออย่างเงี้ยขอให้ถูกขอให้สมหวังตรงเนี้ย
อืม
ครับอันนี้ใครอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมไม่รู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละที่เป็นยังไงแต่ว่าผมอยู่กับองค์ดำมา อันนี้ยืนยันได้ไม่เขาก็ <laughs> เห็นหลายคน
อืม
ผมซื้อปุ๊บผมวางตรงนี้เสียบให้ท่านกำไว้ให้เลขออก
โอ้โห
แล้วใครจะเชื่อออกปุ๊บ91ถูก
โอ้โห
ผมดีใจครับเนี่ยคือเสียบ
ศักดิ์สิทธิ์ครับท่าน
ถ้าใครมาซื้อลอตเตอรี่ปุ๊บเขาก็จะเสียบตรงนี้ทุกคนเสียบปุ๊บ
อืม ผมก็เพิ่งรู้นะผมมาหลายครั้งแล้วผมยังไม่รู้เลย
ครับไม่รู้ผมสังเกตดูตั้งแต่ย้ายองค์ท่านมาวันที่11ใครเอาลอตเตอรี่มาเสียบในปุ๊บมีถูกหลายคนที่ไม่ได้ออกสื่อ
<laughs> ครับ อืม
ผมก็มาดูพี่คนหนึ่งที่เข้ามาปุ๊บแล้วเขาก็มาซื้อลอตเตอรี่ปุ๊บปึ๊กหนึ่งมาเสียบปุ๊บ
ครับ
ถูก3ตัวหน้า3ตัวท้าย
อืม
พอใส่เสียบปุ๊บก็ มาก้มลงแล้วก็ขอให้ท่านชี้ตรงหน้าผาก ให้ประสบโชคประสบชัยเห็นเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ครับผมก็เลยมาแล้วก็ซื้อมาแล้วก็เสียบ นี่ครับ ก็เลยถูกเดี๋ยวเรามา คือวันที่5 4 5 6หนัง3คืน แต่วันที่5เป็นการบวงสรวงแห่ท่านมาที่นี่
ครับ
เผื่อท่านอยากร่วมบุญ อยากเพิ่มบุญของท่าน อาจจะท่านที่จิตศรัทธาอาจจะเป็นค่า นางรำกับค่าเป็นค่าโรงทานเน้นๆคือโรงทานเราจะได้บุญด้วยกันนะโรงทานเป็นค่าผลไม้
ครับผม
ก็มาร่วมได้ติดต่อที่ช่างจรวด 098 121 505 จับตามเลขนี้แหละ
ตามเบอร์เลยท่าน
ตามเบอร์ นี่ครับ อันนี้เป็นเบอร์ที่ ผมเล่นเองเนี่ย 098 121 55 เป็นเลของดำเรามาดูว่า3งวดติดเข้ายังไง แต่ผมก็โทษด้วยที่ผมวงกลมให้ผิดและดึงเลขผิด คือเลขนั้นเลขเดียวกัน ไม่ได้โกหกเลยผมไม่เคยเปลี่ยนกระดาษ
ครับ
ครับ ผมยังเสียดายแทน FC เลยนี่ครับ ขอโทษ FC ด้วยแล้วเราก็ เดี๋ยวมาพิมพ์รอด้วยกันว่าวันที่5เป็นเลขประทัดของปู่ดำจะมาเลขแห่ปุ๊บจะมีการจุดประทัด
ครับ อืม
ว่าเลขปู่ดำจะให้เลขไหน มาพิมพ์รอ
ครับ
คลิปนี้ออกวันที่4วันที่5อาจจะออกวันนี้ออกวันที่4ตอนเที่ยงแหละผมว่านะ
ครับผม
วันที่5คือให้พิมพ์รอกันว่าวันที่5เลขประทัดทุกคนมาเฝ้าดูว่าเลขประทัดปู่ดำจะเป็นเลขไหน หรือใครอยากจะมาร่วมงานก็มาได้พิมพ์ที่ศาลองค์ดำสวนช่างจรวด ใครอยากมีลอตเตอรี่ซื้อมาแล้วก็มาเสียบตรงเนี้ย แล้วก้มกราบ80%มีคนถูกลอตเตอรี่
อืม
ตรงที่เอามาเสียบไว้ให้ท่านกำเลขไว้ให้ มีคนถูกเลขหน้าเลขหลัง
โอ้
หลายท่าน3ตัวหน้า3ตัวหลังออกไวมากแต่ผมถูก2ตัวท้ายคือว่าดีใจเพราะว่าผมเคยถูกรางวัลที่3มา คือผมจะทำบุญปู่องค์ดำ3วัน แต่วันที่5มีการแห่ มีนางรำ มีนาง นาคนาคีมารำถวายด้วยถ้าช่องวิถีรับง่ายกับวิถีชาวบ้านว่าง มาร่วมงานกันได้
ครับ ครับผม
แห่ประมาณ4 โมงเช้าถึงเที่ยง ครับวันที่5เดี๋ยวเรามาเจอกันใครอยากมาร่วม
ครับผม
จตุปัจจัย ถวายซื้อดอกไม้ธูปเทียนก็มาได้
จะได้เฮงๆปังๆเหมือนช่างจรวดเนาะ
เฮงปังครับแล้วทุกท่านที่มา จะมีอาจารย์แมวมาด้วยอาจจะไม่ทำพิธีขอเลขแล้วก็มาลุ้นเลขประทัดกันว่า
อืม โอ้โห
จะปังยังไงหรือว่าทุกท่านที่มาผมว่าอยากให้ทุกคนเอาซื้อลอตเตอรี่แล้วมาเสียบตรงนี้
อืม
ครับ เลขลาว06อันนี้ผมขอ ที่ออกปิดซอง13อันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยผมมาขอตอนกลางคืนตอนประมาณ6มันทุ่มหนึ่งแหละผมมาขอ
อืม
แล้วเสียบตรงนี้ด้วยโทษ
โอ้
ว่าขอให้เลขออกอันนี้ผม
โอ้
พูดจริง แล้วท่านแล้วก่อนกลางคืนมืดแล้วท่านก็จ้องมองแล้วเลขออก06เกือบแตก3ตัว
เศร้าด้วย
อันนี้นี่ ซองละล้านผมก็มาพึ่งบารมีองค์ดำกันให้ช่วยดัน
อื
เลขให้ออก
ม
อยากปิดอย่างสวยหรูปิดซองอย่างสวยหรูก็คือ
ครับ
เลขเนี้ยผมเสียบตรงนี้จริงๆครับก็เลยได้อันนี้ คือเลขของพระอาจารย์ด้วยบุญของพระอาจารย์ด้วยบุญของ FC แล้วก็ผมก็มาพึ่งบารมีองค์ดำด้วยให้เลข เสียบเลขตัวเนี้ยและเลขเราที่ออก06อันนี้ผมขอจริงๆ
ครับ
ขอกับปู่จริงๆว่าขอให้ช่วย FC ด้วย ให้ช่วย
อืม
ทั้งบารมีพระอาจารย์ทั้งปู่องค์ดำ
ครับ
ขอให้ช่วยดันเลขออก แล้วออกจริง06เกือบแตก3ตัวก็คือว่าจบอย่างสวยหรูเหมือนกันถึงไม่ได้
ครับ
100% เต็มแต่ก็ได้ 70% ก็คนก็ถูกเยอะครับ
ครับผม
ท่านที่จะมาก็ คลิปนี้ออกวันที่4วันที่5เรามาลุ้นเลขประทัด แล้วอาจารย์แมวก็จะมาที่นี่ด้วย
ครับ
ในรอบ2 ปี
จะมาส่งมันเหมือนกัน
ครับก็จะมาร่วมพิธีด้วย
ขอร่วมพิธีเนาะ
ครับ ครับก็ลองมาดูกัน
ครับให้ FC พิมพ์รอไว้เลยเนาะ
พิมพ์รอ FC นี่พิมพ์รอไว้เลยมาดูคลิปนี้นะครับพิมพ์รอ
ครับ
แล้วก็มาดูว่าเลขเข้า3ตั้งแต่ย้ายมา3รอบติดมายังไง เลขที่บ้านครับ
อืม
เดี๋ยววันไม่แน่วันโค้งสุดท้ายผมจะดูว่ามีเลขอะไรในศาลอีก
เอา
เดี๋ยวจะเฉลยให้ดูคือมาวันที่5พิมพ์รอเลขประทัดก่อน
เราจะได้เลขประทัดอันดับแรกเนาะ
เลขจะ ดับเลขดับแรกสองอาจารย์แมว
ครับผม
แล้วมาดูโค้งสุดท้ายเราจะมาสรุปว่าเลขศาลมายังไง
ครับ
ถึงถูก3รอบครับก็ถ่ายคลิปแล้วเนาะ
ครับ
ครับก็อย่าลืมมากันเยอะๆก็ได้มีโรงทาน มาที่นี่มีธูปเทียนไม่ต้องซื้อไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ครับก็คือว่าผมก็เตรียมไว้ให้ อาจจะมามีโรงทานมีนางรำ แล้วก็มีเลขเด็ดๆครับวันที่5มาเจอกันครับ
ครับ FC ท่านไหนที่พร้อมจะมีกำลังเนาะ
มีกำลังที่จะร่วมบุญ
อยากจะร่วม ลงทาน
จะร่วมโรงทานคือก็
ครับ
กินด้วยกันมันยังมีความสุข
ครับผม
ความสุขเกิดจากการแบ่งปัน
ถึงเราจะไม่ได้มาเองก็
ฝากได้
ให้ฝากได้ก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันนะท่านเนาะ
ฝากปัจจัย มาดูด้วยกันก็ฝาก ก็ หาช่างตรวจ 0981215055 เป็นการร่วมบุญโรงทานด้วยกัน
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับก็อาจท่านมาแล้วผมอยากให้ท่านถ้าท่านมาไม่ได้ก็อาจจะ ขอให้ปู่ไปช่วยให้ท่านมีโชคมีลาภหรือไม่ท่านมาได้ก็อย่าลืมลอตเตอรี่
ครับ ลอตเตอรี่เนาะ
เสียบตรงนี้ ผมเสียบลอตเตอรี่แล้วถูก
โอ
พอ้วันที่2ผมก็เลยเอาเลข ขอพระอาจารย์มาเสียบอีก
อืม
แล้วผมก็ก้มเข้าอีก
เข้าอีก โอ้โห
โอ้ผมเมื่อคืนผมดีใจจนครับ
<laughs>
ผมมาขอจริงๆจังเมื่อคืนนะมาขอตัวนี้แหละก็คือให้ปู่แบบเสียบก็เอาหน้าผากจิ้มตรงหน้าผากขอให้ประสบ ความสำเร็จ
ครับผม
แล้วก็ออกจริงๆครับเป็นการ
อ้าว
พลังบุญร่วมกันครับ
การบอกบุญอีกครั้งหนึ่งนะท่านเนาะ
เขาก็บอกบุญว่า FC เนาะ นี่ครับ ตามนี้แหละ ถ้าใครจะร่วมบุญ
โทรมาตามมือนี้นะ
ผลไม้ ครับเนี่ย 098-121-505 ครับโทรมาได้ครับใครที่จะร่วมผลไม้ ดอกไม้ธูปเทียน บายศรีที่อะไรก็ได้ตามกำลังศรัทธาครับ
ครับ
ถือว่ามาได้บุญด้วยกันอ่ะแล้วก็ได้มีเลขเด็ดมาฝากว่าเลขประทัดจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็อาจารย์แมวก็จะเป็นเลขอาจารย์แมวยังไงแล้ว
ครับ
ครับนี่ครับมันลุ้นกันครับก็ถ่ายคลิปนี้ก็ให้ทุกคนพิมพ์รอไว้วันที่5เรามาลุ้นกันว่าเลขศาลองค์ดำเข้า3งวดเข้ามายังไง
ครับ
ครับเรามาลุ้นกันเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมา ถูกตลอดอะ
สามงวดติดเลยเนาะ
ถึงครับงวดติด ผมอาจจะตัดให้ท่านผิดแต่บางท่านก็ซื้อถูก
ครับผม
บางคนตัดโอ้ลืมตัดบางทีช่างอาจจะติดภารกิจการงานตัดเลขต่อไปก็จะตัดให้ครบแหละแล้ววงกลมให้
ครับผม
ต่อไปถ้ามา3ตัวผมตัดให้ครบทุกตัว
ใช่ครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมอันนี้ก็เตรียมไปแล้วเตรียมสถานที่ไว้ก็จะมีการแห่แล้วก็ประดิษฐานตรงนี้ท่านที่มากราบไหว้อย่าลืมพกลอตเตอรี่มา ทุกคนที่มาที่นี่ขอให้พกลอตเตอรี่มาทุกคนแล้วก็มาเสียบในมือให้ท่านกำไว้
ตอนนี้ ก็
เมื่อคืนท่านจ้องมองผมเสร็จ <laughs> กลับไปบ้าน 2 ทุ่มลาออก
ตรงๆเลย
06โอ้โหไม่มีตัวกลับออกตัวตรงอย่างนี้ชอบ ครับก็ถือว่าท่านให้โชคให้ลาภลอตเตอรี่นี้ก็ จะไปเบิกนี่แหละ เบิกวันที่4นี่แหละ991ครับ ลอตเตอรี่นี้เอาไว้ทำเป็นโรงทาน ครับ
อืม
นะครับ 4,000 บาทก็ถือเป็นโรงทานท่านจะร่วมกับผมเนี่ยมาร่วมเนี่ย นี่ยังไม่ได้เบิกไม่ได้โกหกแต่อย่างใดเด้อผมดูเดี๋ยวว่าเอ๊ะ นี่ครับ <laughs> วันที่เดี๋ยวว่าวันที่อะไรนี่ครับ
ลงทำบุญแล้วก็จะได้ถูก
ครับ
จะมีโชคเหมือนช่างจรวดเนาะ
จะมีโชคเหมือนผมครับถึงเล็กน้อยก็คืออยู่ที่บุญเราได้แค่นี้เนาะ
ใช่ท่าน
ก็ได้แค่นี้เนี่ยนะครับได้2ใบก็ถือว่า โชคดี ใครที่มาหรือว่าใครที่ซื้อเลขลอตเตอรี่มายังไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย
อืม
ลองซื้อมาแล้วก็มาเสียบแล้วก็นั่งอธิษฐานประมาณ3นาที
ครับ
ประมาณนั้นอธิษฐานอะไรก็ได้ อยากถูกเลขนู้นเลขนี้ก็อาจจะ1นาทีหรือคนอาจจะสุขภาพด้วยก็ไม่เกิน3นาทีอ่ะบางคนเห็นก็นั่ง3นาทีนั่ง
ครับผม
สมาธิ ครับก็ถ่ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมนั่งตัวนี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยววันที่5ถ้าวิธีเรียบง่ายกับวิถีชาวบ้านว่างก็มาร่วมบุญด้วยกัน
ครับผม
พอเดือนด้วยอย่าลืมพอเดือนด้วยเด้อ <laughs> มาด้วยกันถ้าว่าง
ครับครับ
มาร่วมได้บุญด้วยกันแหละ ครับครับมาได้บุญด้วยกัน พออยู่กันมานานก็เหมือนเปรียบเสมือนพี่เหมือนน้อง
ครับผม
เกิดความสนิทชิดเชื้อกันทั้ง FC แล้วก็ช่องที่มาถ่ายทำ ครับนักจรวดก็คือ เป็นนักบุญจริงแหละนักบุญอีสานใต้แหละ
ครับผม
ถ้าใครเห็นผมอะ ชอบไปแจกเสื้อผ้าแจกขนมแจกอะไรถ้าเห็นแต่พี่ผมก็จะไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่
ครับ
ครับแจกขนมแจกเสื้อผ้าแจกตังค์ เดี๋ยวคลิป ซองที่15ผมเอาเงินลาวมาให้ดู
อืม
เก็บไว้ในรถคันแดงครับ
ครับผม
มี FC ถามว่ารถช่างจรวดเลขอะไรที่ไปลาว
ไม่ใช่22วันนั้น
ผมบอกว่า8122โอ้โหถูกกันสนั่นเลย
บ่
ครับ
โอ้
พอถามส่วนตัว
ครับผม
ว่าเลขที่ไปลาวนั้นอะ ทะเบียนรถอะไรบอกว่า8122คนดวงจะดี <laughs> ว่างี้ไม่เกี่ยวกับผมเด้อท่านถูกของท่าน ก็ถูก06กับ22หลายคน มีคนโทรมาถาม
อืม
ที่ว่าเอ้าช่างลงไปลาว ทะเบียนรถอะไร81กับ22
โอ้โห
ยังมีคนแอบถูกอีกว่าอย่างนี้ครับแต่ผมก็ดีใจด้วยก็คือเขาถูกเราดีใจ
อืม
พอถูกปุ๊บเขาก็ดีใจเขาแสดงความดีใจเราก็ดีใจมีความยินดี ปิติกับเขาด้วย
ครับผม
มันก็เป็นความเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้อง ครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ให้ทุกคนพิมพ์รอวันที่5เลขประทัดปู่องค์ดำ ว่าเป็นเลขไหนแล้วก็เอามาลุ้นเลขพ่อแมวด้วย
ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ห้า
ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศมาลุ้นกันในรอบ
ครับ
พ่อแมวเคยมา ปังที่นี่4 งวดติด
โอ้
เกิดจากตัวนี้เลยที่เข้าติดเลย
ครับ
ครับในรอบที่ ก่อนที่ท่านจะไปอยู่ที่ภูเขาเนาะ ท่านเคยมาสร้างประสบการณ์ให้ FC ตัวนี้เยอะเหมือนกัน ครับถ้าท่านได้ดูคลิปแต่แรกๆครับ ก็ถ่ายคลิปแล้วก็ให้ทุกคน โชคดีหรือใครที่ว่างก็มาร่วมงานกันขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภ เลขลาว ด้วย แล้วก็รอรุ้นเลขไทย ครับติดตามช่างจรวดแล้วก็
ครับผม
ช่องวิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านที่ติดตามตลอดไม่เคยพลาด
ครับผม
ครับ ก็ให้ทุกคนโชคดี เฮงปังๆเนาะครับผม
ครับผมสาธุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ